อ้าวไปดูในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานนอกระบบนะครับมีเกือบเกือบยี่สิบล้านคนนะ
อา โอ้โฮ เยอะเยอะอยู่
จากข้อมูลในประเทศไทย
ครับ
ล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีก็มีการอนุมัติร่างกฎหมายส่งเสริมคุ้มครองแรงงานนอกระบบกว่า สิบเก้าจุดหก ล้านคนทั่วประเทศนะครับเพื่อสนับสนุนการสร้างความเป็นธรรมในการจ้างงานสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อืม
คุณธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอนุมัติร่างหลักการร่างพรบส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองแรงงานนอกระบบเพื่อส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพชีวิตและคุ้มครองแรงงานนอกระบบกว่า สิบเก้าจุดหก ล้านคน
ครับ
นะครับซึ่งถือเป็นกฎหมายฉบับแรกของไทยที่ออกมาดูแลพี่น้องแรงงานนอกระบบนะครับซึ่งเป็นกลุ่มใหญ่ของประเทศทั้งในส่วนของการทำการเกษตรประมงพ่อค้าแม่ขายนะครับคนขับรถอาชีพรับจ้างต่างๆ
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับซึ่งประโยชน์ที่พี่น้องแรงงานจะได้รับก็คือการเข้าถึงสิทธิขั้นพื้นฐานในการทำงาน
อืม
การประกอบอาชีพ
ครับ
ความปลอดภัยนะครับแหล่งทุนในการกู้ยืมเงิน
อืม
มีหลักประกันทางสังคม นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้เกิดการจัดตั้งองค์กรซึ่งจะช่วยสร้างอำนาจต่อรอง
ครับ
ให้เกิดความเป็นธรรมในการจ้างงานได้นะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ให้ความสำคัญกับแรงงานนอกระบบ
อือฮึ ครับ
มุ่งหวังให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งเสนอร่างพรบนี้เข้าสู่สภา
อืม ครับ
เพื่อให้พิจารณาและมีการอนุมัติกฎหมายให้มีผลเป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุด
อืม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องแรงงานนะครับ
แหม ครับ